ครับผม รถแม็คโครบูมยาวถึงจุดหมายปลายทางหน้างานแล้วครับผม เอาจากซอยกิ่งแก้ว สี่สิบสาม ครับผม อู่เพิ่นอยู่ในหั้น เอามาลงที่ อ่า บางแคครับผม บางแค อ่า แถวมา เข้ามาจาก อ่า เส้นพระรามสอง เราก็ขึ้นกัน กัลปพฤกษ์ก็ได้ครับผม กัลปพฤกษ์เข้าเส้นซอยกำนันแม้นก็ได้ครับผม แต่ว่ามันเส้นซอยนี้มันทะลุบางแคได้ครับ พอดีถึงหน้างานแล้วครับผม มาชมกันเอาลงครับผม ก็สิมืดมืดจักหน่อยครับ เพราะว่ากลางคืนครับผม ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มครับผม ครับ ครับ กำลังขับลงครับผม ก็ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วครับ กำลังเคลื่อนตัวลงครับผม ก็สิระมัดระวังจักหน่อยครับ เพราะว่ารถแม็คโครมันเป็นแม็คโครบูมยาว แอล ซี ครับผม แท็กสิกว้างกว่าไอ้แม็คโครธรรมดาครับผม ตอนนี้มันก็พื้นรางมันกว้างกว่า เพราะว่ามันเป็น แอล ซี แม็คโครบูมยาวครับผม เอามาตั้งแต่พู้นล่ะกิ่งแก้ว ถนนกิ่งแก้วแล้วครับผม ซอยสี่สิบสาม เอามาลงบางแคพี้ครับผม หน้างานเพิ่นพอดี เพิ่นสิได้เฮ็ดเป็นหมู่บ้านครับผม คือรอไอ้หน่วยงานเขาย้ายเข้ามาพวกช่วงนี้ก็แม็คโครย้ายเข้ามาก่อนครับ ครับ ลงเสร็จเรียบร้อยครับผม ปลอดภัย ทั้งไปทั้งกลับแล้วครับผม ไปรับก็ปลอดภัย มาลงฮอดจุดหมายปลายทางก็ปลอดภัยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผมที่ให้กำลังแรงใจ
อ้าว เสร็จสิ้นพิธี
รับชมวิดีโอ
<laughs> นะครับ ถึงหนางานแล้วครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม ที่บ่ถิ้มบ่ปะกันครับ ให้กำลังแรงใจกันซุผู้ซุคนครับผม
เฮ้ยบาดเนี่ย
นะครับ
จังว่า
ที่ได้เอาบันไดขึ้นครับผม
ออกทางว่าสิออกไปทางเก่าเนี่ยสิ
เอาบันไดขึ้นแล้วก็เตรียมตัว
สิตีตีโค้งพิจารณาเนาะ แล่นเสียบไปพุ่นรวด
กลับแล้วครับ เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้ว
ไปทางนี้มันไปสอดๆใจ
ก็สิได้เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็สิได้กลับแล้วครับ
เพชรเกษม บ่เคยไปเว้ย
ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม
เออ
ขอบคุณเพื่อนๆซุผู้ซุคนครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ